โอ้ยไอ้เหี้ย
อ๋อวินมอไซค์
เหมือนแม่งวิ่ง
เขาจะบอกว่า
ไอ้สัตว์เออ
เขาบอกว่าจะเดินไป
อเล็กก็ไม่ถ่ายไม่หยุดเลยอเล็กก็ถ่ายไม่หยุด
อ้าว
เออเมื่อไหร่จะ
ก็เดินไงมันก็เดินทางมานี่ไง
อเล็กก็ถ่ายไม่หยุดเลยตอนนี้
เออ
เออนะ
เต้วเต้ว
เออเน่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 
เดินดีหรออ่ะดูดิไอ้นั่นทำอะไรดูหนังโอ้
โอ้ดูแต่หนังโป๊อะไรไม่รู้เรื่องเลย
เออ เอาเฮียวันนี้รถไม่ติดเฮียมึงมารถโคตรติดอ่ะหน้าซอยนี่แหละ
มันสองทุ่มแล้วไม่ใช่เหรอ
คุย
โอ้ย
อย่าพูดคุยดิอย่าคนแม่งก็ยีคนหนึ่งไม่มั่งเลย
แม่งได้ยินคนนึงแม่งมาหมดเลยอ่ะ
ห่วย
ดีเดียวว่าข้าวเหนียวเนี่ยเกลียดข้าวเหนียวสัตว์ไอ้สมุทรสาครข้าวเหนียวข้าวเหนียวเขมรเฮีย
วัยรุ่นพันข้าวเหนียว
มีดมีดแม่
ที่วันวันนี้เราไม่ติดไอ้สัส
เฮ้ยตะกี้ใครบอกว่าเด็กตะกี้ไม่อาบน้ำนะ
ที่วันนี้เราไม่ติด
เอา
เฮ้ยมึงได้ยินไหมเอ้า
ก็เมื่อวานวันวันที่เท่าไหร่วันแรกเหรอหรือว่า
มัน
ไม่ใช
วันที่สอง
เมื่อวานไม่ใช่เขาเปิดที่สี่
่
ไอ้คอเลี้ยงนายสัตว์ยิงปืนอ่ะ
ไม่
ดีดีมังใต้
ด่ากู
ออก
แม่ยามาหา
ออก
มาห้าบาทดิห้าบาทแต่มันไม่ครบอ่ะสามบาทห้าสิบ
ดี เฮ้ยแอบถ่ายแอบถ่าย
มีสี่สิบห้า
ติแอบติ
อเล็กมีห้าบาทไหมหรอล่ะ
กูมียี่สิบ
มีห้าบาทไหมล่ะ
นี่ไงเอาไป
ใครวะ
ไอ้ตี
ห้าบาท
ไอ้วันมาแอบถ่ายมึงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวครบแล้วเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวแม่งมาถ่าย
โอ้ยหนึ่งพันยังยังห่วงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยคนนี้คนนี้ยังหล่อไอ้สัตว์
เออ
ไหนวะ
ไหนด้วย
คนนี้ณเดชน์หรือเปล่าไอ้เหี้ยยังหล่อมาใส่รองเท้าไอ้เหี้ย
โอ้โห
นี่แหละแล้วมึงมาแรงเลยนะประเด็นน่ะ
เหี้ยใส่ไม่ใส่รองเท้าอีกแล้ว มึงมันดีซะด้วยอะ
มาเลยดอก
Light is so
กูเกิด
where
กูเกิดภาพเบลอ
เฮ้ยลบลบลบ
เอาไปลงเฟซ
โอ้ยคนคนหล่อเลยลง story เลยตีโอ้ย
สาวสาวกด
เอาไปลงสาว